สวัสดีครับ ข่าวดังหวยเด็ดมาแล้วครับ ยิว ฉัตรมงคล ควงเจนนี่แนะนำเยาวชนอย่าท้องก่อนแต่งหากไม่พร้อม ยิว ฉัตรมงคลแนะนำเยาวชนท้องก่อนแต่งไม่ใช่เรื่องที่ดีสำหรับทุกคนต้องพร้อมก่อน ถ้าไม่พร้อมจะน่าเป็นห่วง เพราะการรับผิดชอบเป็นเรื่องสำคัญ เรียกว่าผ่านไปแล้วสำหรับวิวาห์หวานสุดชื่นมื่นของนักร้องสาวเจนนี่รัชนก หรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นและยิว ฉัตรมงคล ที่ควงเจ้าบ่าวทั้งสองจูงมือกันไปจัดงานฉลองสมรสที่โรงแรมดุสิตธานีจังหวัดกระบี่ โดยเจ้าบ่าวเจ้าสาวป้ายแดงเปิดใจว่า ตอนแรกก็ว่าจะมีชุดเจ้าสาวชุดเดียว แต่ทางร้านบอกว่าไม่ได้ เลยเอามาให้หมดทั้งหกชุด ก็ไม่รู้ว่าจะทันไหมจะเอาตามหน้างานแล้วกัน เราไม่อยากเร่งมาก เดี๋ยวออกมาไม่สวย ส่วนแผนอนาคตยิวก็ต้องคงให้เจนนี่พักงานมากขึ้น ส่วนงานค่ายยิวก็ต้องมาช่วยเจนนี่มากขึ้น ให้เขาเลี้ยงลูก ถามว่ามีแพ้ท้องแทนเจ้าสาวไหม ยิวเผยว่าเวลาเขาจะอ้วก เราก็จะรู้สึกตามเขาไปด้วย ตอนนี้อายุครรภ์เก้าสัปดาห์ ถามว่าอยากได้ลูกสาวหรือลูกชาย จริงๆก็ได้หมด แต่ยิวชอบเด็กผู้ชาย อยากสอนลูกเตะฟุตบอล ส่วนเจนนี่อยากได้ลูกผู้หญิง ส่วนกระแสท้องก่อนแต่ง เจ้าบ่าวเผยว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ดี ถ้าเป็นคู่ที่ไม่พร้อม ด้านเจนนี่เผยว่าเราไม่ได้มองดราม่าเลย เรารู้ว่าท้องครอบครัวทั้งสองฝ่ายก็ดีใจ เป็นความสุขที่เข้ามาเติมเต็ม ถ้าเลี้ยงเขาดีได้ก็น่าจะดี แต่ความพร้อมเป็นเรื่องสำคัญ นอกจากนี้ยิวยังฝากถึงเยาวชนว่าอยากฝากถึงน้องๆนะครับ เรื่องท้องก่อนแต่งไม่ใช่เรื่องที่ดีสำหรับทุกคนนะครับ น้องต้องพร้อมก่อน ถ้าไม่พร้อมจะน่าเป็นห่วง ถ้าผู้ชายต้องดูตัวเองว่าพร้อมจะรับผิดชอบไหม การรับผิดชอบเป็นเรื่องสำคัญ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องข่าวดังหวยเด็ดของเรากันด้วยนะครับ สวัสดีครับ